ผัดเนื้อสับแบบแห้งๆค่ะ หญิงสวัสดีจ้าแฟนอยากกินเมนูเนื้อค่ะ
แฟน
หญิงก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะเพราะตัวหญิงเองไม่ได้กินเนื้อค่ะ
คะ
แต่วันนี้จะกินแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็ดกะเพราค่ะ แล้วก็พริกไทยเด็ดให้เป็นเม็ดๆนะคะพริกที่หญิงจะใช้จะเป็นพริกแห้งค่ะ
คะ
ปั่นพริกแห้งก่อนเลยนะคะ ตามด้วยพริกสด แล้วก็กระเทียมค่ะ ปั่นรวมกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ นำพริกกับกระเทียมผัดให้ส่งกลิ่นหอม แล้วใส่เนื้อตามลงไปเลยนะคะ ใครชอบกินผัดกะเพราแบบแห้งๆบ้างคะ บ้านหญิงนี่ชอบแบบแห้งๆเลยค่ะ ผัดจนเนื้อของเราแห้งดีแล้วปรุงรสด้วยซอสหอยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวน้ำตาลมะพร้าวผงชูรสแล้วก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ
น้ำ
หญิงก็จะผัดจนกว่าเนื้อแห้งได้ระดับนี้เลยนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าผัดให้แห้งจนเกินไปค่ะ น้ำมันที่เนื้อจะออกนะคะ จะกลายเป็นว่าเนื้อจะดูแข็งๆค่ะ ตามด้วยการใส่พริกไทยสดแล้วก็กะเพราลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงมีใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยด้วยนะคะ แล้วหญิงก็จะมีเติมน้ำปลาที่ขอบกระทะด้วยนะคะ เพิ่มไฟให้แรงค่ะ กลิ่นจะหอมมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเนื้อผัดเผ็ดของหญิงค่ะ ก็เป็นแบบผัดเผ็ดเผ็ดแห้งๆนะคะ ใครชอบกินแบบนี้บ้างคะ กลิ่นก็หอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะ หอมพริกแห้งด้วยค่ะ ใครเป็นเหมือนหญิงบ้างไหมคะ ชอบกินกะเพราแบบราดข้าวค่ะ ไม่ชอบกินแบบที่ตักมาจากจานนะคะ ชอบราดข้าวกินแบบนี้ค่ะ ข้าวสวยร้อนๆคือฟินเลยนะคะ
แต่มันจะเข้มข้นหน่อยนะ หมายถึงว่าความเผ็ดอะ
อืม ไม่ค่อยเผ็ด
อาจเค็มเปล่าอย่างนั้นน้ำปลาเนี่ย
แต่ปัญหาคือเพดานปากที่มันเป็นแผลอยู่
เป็นไรเพดานปากเป็นแผลอะ
อืม มันก็พอแบบแห้งๆอร่อย
กินไปไม่ชมอะนึกว่าไม่อร่อยนะคะ
อร่อยมาก
แฟนหญิงก็กินร่วมกับกระเทียมดองนะคะ เข้ากันดีเลยค่ะ
คนคะหญิงไม่เคยกินเนื้อมานานมาก สิบเอ็ด ปีอะเมื่อก่อนชอบกินเนื้อมากแล้วหญิงก็ไม่ได้กินนะคะ หญิงก็พยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่าทำไมถึงหญิงไม่กิน เพราะว่าหญิงสงสาร แต่ว่าหญิงก็สงสารหมู สุดท้ายนะคะ หญิงก็กลับมากินเนื้อ <laughs> มาจาก สิบเอ็ด ปีที่ไม่ได้กิน เมื่อก่อนคือชอบกินเนื้อมาก ตอนนี้จะกินได้ไหมเนี่ยรสชาติอร่อยมาก แต่ว่ายังไม่ได้กลิ่นเนื้อนะ
ความรู้สึกหญิงก็เหมือนกินกะเพราแซ่บๆเลยค่ะ
ยังไม่ได้กลิ่นเนื้อนะ เหมือนกะเพราหมูธรรมดา รสชาติสุดจี๊ด
รสชาติของหญิงนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าทำกะเพราก็ต้องแซ่บถึงใจค่ะถ้าทำของผัดเผ็ดๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเผ็ดจัดจ้านและรสชาติเข้มข้นค่ะปกติหญิงจะเหยาะน้ำปลานะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ กินกับไข่เค็มแบบที่ไม่ค่อยเค็มก็อร่อยเลยนะคะจานนี้ที่กินนะคะ
คะ
กินเนื้อออกน้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศหญิงจัดเต็มมากค่ะ ร้อนแรงมากเลยนะคะสูตรนี้อร่อยค่ะ
คะ
ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า